ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สถาพรค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าคุณแม่สบายดีเนาะค่ะเนาะ
สบายดีจ้า
ค่ะ
ก็ปวดพุงปวดขาธรรมดาคนสูงอายุจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
<laughs> ค่ะ ก็ ร้อนไหมแม่ อยู่ทางโน้นอ่ะ
จ้าก็ร้อนจ้ะ
อากาศร้อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะแต่เมื่อเช้าอากาศเย็น
เริ่มร้อนแล้ว ค่ะ
เย็นหน่อยแต่ตอนสายมาก็หายเย็นแล้วร้อนแล้วทีนี้จ้ะ
ค่ะ ก็จะถามคุณแม่ว่า อ่า จะคุยกับคุณแม่เกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทย
จ้าจ้า
งวดที่แล้วงวดที่แล้วคืองวดที่สี่สิบห้าเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้างวดนี้สี่สิบหกลูกจ้ะ
ค่ะ ทีนี้อ่าสิบหกกุมภาพันธ์งวดที่ผ่านมานี่เนาะค่ะ คุณยายมี
จ้ะ
คุณยายมีให้ห้าห้าหกนะแม่เนาะ
จ้า
แล้วแม่บอกว่าเห็นเห็นเลขสามอยู่ข้างหน้าเลขอ่าเลขหกนะคะแม่เนาะ
เลขหก
จ้ะ
จ้ะก็เป็น เป็นสามหกห้าสามเก้าห้า
ค่ะ ทีนี้ทีนี้ก็เป็นเราก็แปลออกมาคือตัวเลขคือได้ห้าห้าหก
จ้ะ
ก็
จ้ะ
เห็นสามอยู่ตรงห้าก็เลยเอาห้าสามหกมาไว้ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เสร็จแล้วอ่าเราซอยออกมาแล้วก็ได้สามหกห้าหกห้าห้าแล้วก็สามเก้าแล้วที่ตัวกันกันเก้าเป็นหกเนาะค่ะ ก็จะได้ห้าเก้าอีกตัวหนึ่งค่ะ
จ้า
นี่คือห้าเก้าเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ทีนี้เลขเทวดาน้อยค่ะ เทวดาน้อย
จ้า
อ่าจุด ธูปได้ห้าห้าหกซึ่งตรงกับคุณยายมี
จ้า
ตรงกับยายคุณยายมีเนาะค่ะนี่
จ้าจ้า
แล้วก็เห็นเลขหนึ่งเห็นเลขหนึ่งอยู่หน้าเลขหก
อยู่ข้างหลังเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังเลขห้า
เออ เลขหนึ่งอยู่ข้างหลังเลขห้าก็คืออยู่ข้างหน้าเลขหก
จ้า จ้าจ้า
จ้ะ เราออกมาก็จะได้ห้าห้าหกห้าหนึ่งหก แล้วก็สองตัวที่จับให้
จ้า
เอฟ ซี เนาะค่ะ หนึ่งหกห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งเก้าปรากฏว่าเรากลับหัวลงมาก็เลขตรงกันกับคุณยายมี
จ้า จ้า
ก็ห้าเก้าเนาะค่ะนี่
จ้า
เป็นเลขห้าเก้าปู่องค์ดำอ่ะปู่องค์ดำไม่เป็นไรไม่เข้าเนาะค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่ที่ว่าทำไม
จ้าไม่เป็นไร
คุณยายมีกับเทวดาน้อยงวดที่แล้วให้เลขตรงกันนะแม่เนาะ
จ้า
นี่ค่ะ งวดนี้มีปาฏิหาริย์อะไรบ้างคะแม่
ค่ะงวดนี้ก็ก็มีแปดข้างหน้าเหมือนกันลูกจ้ะ
มีแปดตรงกันเหรอคะแม่งวดนี้
มีแปดข้างหน้าตรงกันเลยแต่ว่าเลขท้าย ไม่เหมือนกันจ้ะ
อืมแต่ว่าตัวเลขไม่เหมือนกัน
จ้ะ
คุณยายมีเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อเราต่อคลิปเลยเนาะค่ะแม่งวดนี้เป็นงวดที่
จ้ะ
สี่สิบหกค่ะ
จากงวดที่สี่สิบหกลูกจ้ะ
งวดที่สี่สิบหก
จ้ะ
สี่สิบหกแล้ว
จ้ะเมื่อวันพระก่อนแม่ไปจุดธูปไหว้ปู่องค์ดำ ก็ได้เลขหนึ่งสี่หก
ได้หนึ่งสี่หก
เท่ากับ จ้าเท่ากับงวดที่แม่ขอเลขเลยอ่ะสี่หกอ่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วแม่ว่ายายมีเมื่อวันพระเมื่อวาน ได้เลขแปดสองสี่จ้ะ
เดี๋ยวเด้อแม่เดี๋ยวเด้อเอาเอาของ คุณยายมีก่อนเนาะ
จ้าจ้ะ
ยายมี
จ้า
ยายมีได้เลขอะไรนะคะแม่
แปดสองสี่จ้ะ
แปด สองสี่ค่ะ
จ้ะแล้วเทวดาไว้
ถ้าตัด เดี๋ยวก่อนแม่ตัดถ้าตัดออกมาก็มีแปดสองกับสองสี่เนาะ
จ้าจ้ะ
ถ้าตัดออกมาก็แปดสอง
จ้ะ
สองสี่
จ้ะ
แล้วก็แปดสี่เนาะค่ะ
จ้ะ
ส่วนเทวดาน้อยค่ะ
เทวดาน้อยได้แปดหนึ่งศูนย์จ้ะ
เทวดาน้อย ได้แปดหนึ่งศูนย์ค่ะ
จ้ะ
ถ้าตัดออกมาก็มี แปดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งกับหนึ่งศูนย์แล้วก็แปดศูนย์
จ้ะ จ้ะ แปดศูนย์ศูนย์แปดไปกลับด้วยลูกจ้ะถูกกันกันไว้จ้ะ
ค่ะ ค่ะให้ไปกลับด้วยเด้อ
จ้ะ
ถ้าไม่กลับเดี๋ยวมันก็จะไม่ได้เนาะ
จ้า
อ่า ปู่องค์ดำเลข
ถ้ามีปัจจัย อ่าถ้ามีปัจจัยเยอะหน่อยก็กันไว้ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งก็ได้จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็แปดศูนย์สองแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้ว
อ่า ค่ะ
ก็ขึ้นลงอยู่แล้วจ้ะ
จ้ะ ทีนี้ของปู่องค์ดำค่ะแม่
จ้ะ ปู่องค์ดำได้หนึ่งสี่หกจ้ะ หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกค่ะ
จ้ะก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งอะลูกนะ
ค่ะหนึ่งสี่ แล้วก็สี่หกค่ะ แล้วก็
จ้ะจ้ะ
หนึ่งหกค่ะ เนาะ
จ้ะจ้ะ
ตัดเอา
จ้ะจ้ะ
แม่ฝันดีไหมคะมีพิเศษฝันไหมคะแม่
แต่แม่แม่แม่ก็ฝันฝันดีอยู่นะลูกจ้ะ
ค่ะฝันว่ายังไงบ้างเอ่ยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังบ้างได้ไหมคะ
ก็ฝันเห็นคุณยายเห็นเด็กน้อยอะไรอย่างนี้เนี่ยจ้ะ
อ๋อ แม่ฝันดีอยู่เนาะ
จ้าจ้าฝันดีจ้ะ ฝันว่าไปวัดว่า เห็น คนแก่พาเด็กน้อยไปวัดไปอะไรอย่างนี้แหละจ้ะ
ค่ะ คนแก่ พาเด็กไปวัด
จ้า
สงสัยเทวดาน้อยไปวัดหรือเปล่าเนาะ
จ้าจ้าเทวดาน้อยเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่เล่นกับคุณตาที่อุบล
โอ้
เวลาเวลา จะถึงวันพระเขาก็มา
ค่ะ
คุณยายผมมาจากอุบลนะเนี่ยผมไปอยู่กับคุณตาที่อุบล
โอ้
คุณตาอยู่บ้านเดียวเขาบอก
คุณตาอยู่บ้านคนเดียว
จากคุณตาที่อุบลท่านอยู่บ้านคนเดียวท่านเป็นราชการเกษียณอายุแล้ว
โอ้ค่ะ
อายุ อายุเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกมั้ง จ้ะ
ค่ะ
เทวดาน้อยเขาเลยไปอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อไปอยู่เป็นเพื่อน <laughs> ก็ แม่สถาพรถึงเวลาแม่ก็เรียกมาเนาะ
จ้ะ จ้ะพอจะถึงวันพระเขาก็มาจ้ะเขารู้ว่ายายจัดไหว้ทุกวันพระจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เขามามาคุณยายไหว้เสร็จเขากินอิ่มเขาก็พาเพื่อนไป
อืมค่ะ
จ้ะ
ก็
พาคุณไปอยู่กับคุณตาที่อุบล
ค่ะ
จ้ะถ้าเด็กถ้าบ้านเราก็ประมาณห้าหกขวบมาลูก
ค่ะ
จ้ะเทวดาน้อยหน้าตาน่ารัก
โอ้มาให้เห็นเลยใช่ไหมแม่
จ้า
มาให้คุณแม่สถาพรเห็นเลยเนาะค่ะเนาะ
บางทีเขาก็ไม่หยอกกับคุณตาที่บ้านเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขายังไม่รู้จักคุณตาที่อุบลอ่ะ
จ้ะ
เขาก็หยอกคุณตา ตาเขานอนหลับเขาก็หัวเราะคิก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 
ค่ะ
แม่ปลุกแม่ปลุกปลุกคุณตาคุณตาบอกว่ามีเด็กผู้ชายมาหยอกเขา
โอ้ค่ะ ก็ นั่นแหละก็
เด็กน้อย
ค่ะงวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่เนาะจริงๆอ่ะมันน่าจะเอาได้เนาะแม่เนาะ
เด็กน้อย
เนี่ย
จ้าจ้าก็ก็หกก็เป็นเก้าไงลูก
ห้า จ้ะ ห้าหกกับห้าหกกับห้าเก้าค่ะแม่
จ้ะ ห้าเก้าตัวเดียวกันห้าเก้าเก้าห้า ห้าหกหกห้าเราซื้อแค่สี่ตัวนี้ก็ได้แล้ว
ค่ะ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี เนาะ ให้ดูเปรียบเทียบสำหรับ
จ้ะ
เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะที่ยังไม่ได้ไม่เคยเห็นเนาะค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่ของคุณแม่สถาพรเนาะค่ะคุณอ่าคุณแม่สถาพรนี่งวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบหกแล้วค่ะแม่เนาะ
จ้ะ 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 จ้ะจ้ะ
แล้วก็เลขส่วนใหญ่เนาะของคุณยายมีคุณยายมีก็คือที่อยู่หลักกิโลเนาะ
จ้าจ้า
สิงคอนะคะ ที่มีข่าวเรื่องทุบกันที่ผ่านมาเนาะ
จ้า จ้ะ
แล้วก็คุณยายมีมาอยู่กับคุณแม่สถาพรในช่วงที่เข้าพรรษาที่ปีที่แล้วเนาะ
จ้ะตอนตอนตอนเขาตีบ้านคุณยายเตะคุณยายก็ไปเข้าฝันแม่ ว่าหนูอีหนูย้ายมาอยู่กับหนูนั่นนี่ท่านพูดภาษาเขมรภาษาบ้านแม่จ้ะ
ค่ะ
ท่านเป็นคนโบราณท่านพูดไทยไม่ได้ท่านพูดภาษาเขมรอีหนูเขาตีบ้านยายฟังเละเทะหมดเลยยายไม่มีบ้านอยู่
ค่ะ
ให้ยายอยู่ด้วยนะลูก
อืม
แกบอก
ค่ะ ที่นี่ที่นี่จะเลือกที่น่าจับตามองเนาะค่ะอ่า เอฟ ซี แฟนช่องน่าจับตามองก็คืออ่าเทวดาน้อยเนี่ยส่วนใหญ่เข้าบ่อยมากๆนะแม่เนาะ
จ้ะ เข้าบ่อยจ้ะเทวดาน้อยเข้าบ่อย
ค่ะ บางทีก็จะไปธกสนะคะธกสหรือออมสินเนาะค่ะบางทีก็จะไปสามตัวล่างตรงๆเนาะค่ะ
จ้ะ
บางทีก็จะ
จ้ะเด็กๆซื้ออมสินได้เป็นซื้อธกสเป็นเขาได้บ่อยนะลูก
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็บางทีก็เข้าสามตัวบนนะคะสามตัวบนบางครั้งก็สองตัวล่างถ้าไปสายอื่นจะเข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ส่วนใหญ่ที่สังเกตมาเนาะค่ะอันนี้ให้ดูเปรียบเทียบเนาะค่ะว่างวดที่ผ่านมาคือคุณยายมีก็ได้เหมือนกันเทวดาน้อยก็ได้เหมือนกันแล้วก็กลับหัวออกมาเนาะค่ะห้าหก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
กลับหัวออกมาก็เป็นห้าเก้าเนาะค่ะนี่ค่ะให้
จ้ะจ้ะ
ถ้าถ้าเอาไปดูเปรียบเทียบเนาะค่ะดูว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่าถ้าเลขตรงใจหรือชอบ ก็จับตาดูค่ะ ค่ะ
จ้ะ
แต่งวดนี้ของเทวดาน้อยเนาะค่ะ
จ้ะ
เทวดาน้อย ของ คุณแม่สถาพรเนาะค่ะก็
จ้ะ
อ่าหนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดคุณยายมีให้แปดสองสี่
จ้ะ
แล้วก็สองตัวตัดออกมาก็แปดสอง
จ้ะ
สองสี่ แปดสี่นะคะ ส่วนของเทวดาน้อยแปดหนึ่งศูนย์ตัดออกมาก็มีแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
จ้า
ส่วนของปู่องค์ดำก็ได้หนึ่งสี่หกตัดออกมาก็หนึ่งสี่สี่หกหนึ่งหกค่ะ
จ้า จ้า
นะคะ
จ้าของนั้นแหละลูกจ้ะ
พูดถูกถูกนะคะแม่โจพูดถูกนะแม่เนาะจ้ะ
จ้า
ก็
ถูกถูกจ้ะถูกจ้ะ
ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะแม่เนาะมีโชคมีลาภมีหมันไปกับคุณแม่สถาพร
จ้า
ถ้าใครยังไม่เคยติดตามก็ลองลองดูไปก่อนก็ได้นะแม่เนาะ
จ้า
ลองดูลองชมไปก่อนก็ได้ค่ะเผื่อมีเลขตรงใจเนาะค่ะจะชอบคุณยายมีก็เลือกคุณยายมีชอบเทวดาน้อยก็เลือกเอาเทวดาน้อยเนาะค่ะ
จ้า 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 จ้า
เลขปู่องค์ดำถ้าชอบที่ตรงใจก็เลือกเอาของปู่องค์ดำค่ะให้เลือกเอานะคะให้เลือกเอาถ้าคนที่แบบว่าอ่างบน้อยแล้วค่ะหรือเลขที่ชื่นชื่นชอบก็เลือกเอาค่ะ
จ้า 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 จ้า
ก็
จ้า
เราก็จะขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องมีโชคโชคมีลาภมีหมันไปด้วยกันนะคุณแม่เนาะอ่าคุณแม่ฝากอวยพรให้
จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องโจพารวยหน่อยค่ะแม่
จ้าจ้าแม่ก็จะอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับแม่สถาพรกับอ่าเทวดาน้อยกับยายมีกับปู่องค์ดำนะจ๊ะเลขที่ท่านให้มาก็ขอให้ออกก็หาซื้อเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่ด้วยนะลูกนะจ้ะ
ค่ะเลข
เผื่อมา
อ๋อเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่ด้วยค่ะแม่ค่ะ
จ้ะ ว่าเลขหน้าใบหนึ่งเลขท้ายใบหนึ่งก็ของปู่องค์ดำของเทวดาน้อยของยายมีนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านจงมีโชคมีลาภร่ำรวยได้มีกินมีใช้ได้ทำบุญจ้ะก็ขอให้รวยๆทุกท่านนะจ๊ะสาธุสาธุจ้ะ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่สถาพรมากๆสำหรับแนวทางอ่าลงช่องนะคะแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางลงช่องให้โจพารวยมาลงให้
จ้า จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องแบ่งปันให้มีโชคมีลาภมีหมันทุกคนนะคะ
จ้า จ้า จ้าจ้าให้ทุกคนรวยๆ
ก็ ขอกราบ ค่ะขอกราบขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูกจ้าสาธุสาธุสาธุจ้า
ค่ะ ค่ะค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสำหรับแนวทางคุณแม่สถาพรเป็นงวดที่สี่สิบหกแล้วค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสุขสุขคนเฮงๆปังๆเด้อสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงอย่างมากเด้อค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยช่องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะไปกับแนวทางของคุณแม่สถาพรและก็ เอฟ ซี และก็ทุกๆสำนักทุกๆทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภหยิบจับตัวใดก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นมานเด้อให้เฮงๆปังๆรวยๆสุขสุขคนคุณพ่อคุณแม่ก็ให้มีโชคมีลาภมีมานเนาะค่ะรวยๆสุขสุขคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ